ทำไมถึงต้องมีร่องตรงนี้ จะได้อย่างนี้
따라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. 사실 말이지 Since 17 girl 널 지켜봤지 말을 못했을 뿐 여전히 네 주위를 맴돌아 두 눈을 뗄 수가 없잖아. 혹시 너도 같은 맘일지는 난 궁금해 yeah. 넌 네가 좋으니까 내 눈빛은 들려 You already know 너도 원한다는 걸 네가 미소가 번지니
สวัสดีครับผมพวกผมชาโร่กับเพจฟิวกู๊ดโฟโต้นะครับ ตอนนี้อยู่กับ VJ
หมิวค่ะ
อยู่นะครับผมวันนี้เรา
สังกัดเลดี้นะคะ
นะฮะ เรามาทำอะไรฮะ
อันนี้มาถ่ายรูปค่ะ
ครับผมคุยไปนะครับวันนี้
ถ่ายรูปที่สวนเป็น
เบญกิติ
บรรยากาศโรแมนติกมาก
นัดกี่โมงครับผม
นัดบ่าย 3
มากี่โมงฮะ
มา4 โมง
ครับผมหลับกับรถไปตื่นนะครับ
กดไลค์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไป มากี่โมง
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it. Baby 네 덕분에 쏟아지는 아이디어
ข้าเห็นเจ้า
ใครเห็นเจ้า
อ้วนขึ้นนะ
<laughs> หนูน้ำหนักขึ้นมา7 กิโลอ่ะจะบอกให้
땀을 느껴 네 옆에서 난 호빵 같은 따끈한 사랑이 찾아왔어.
Excuse me.